ฮันวานจะเป็นขนมมาจากตุรกีค่ะ วันนี้มี่สั่งเป็นฮันวานฟิตาชิโอค่ะ ที่เห็นสีขาวๆข้างในจะเป็นไอศครีมวานิลา ถ้ามี่ออกเสียงชื่อขนมผิดมี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นขนมหวานตุรกีที่มี่ชอบทานมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารสชาติจะไม่หวานมาก ฮันวานนะคะ เวลาทานคู่กับไอศครีมคือจะเข้ากันมากเลยค่ะ ตอนนี้ที่อุซเบกิสถานหาทานฮันวานได้แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปถึงตุรกีก็มีให้ทานแล้วใครอยากจะลองทานฮันวานนะคะ ที่อุซเบกิสถานจะมีหลายสาขาเลยค่ะ ที่เมจิซิตี้ก็มีนะคะ ก่อนที่มี่จะเริ่มถ่ายวิดีโอมี่ได้ขออนุญาตพี่เขาแล้วนะคะ ว่าขอเอาไปลงในช่อง YouTube ได้ไหม พี่เขาบอกโอเค ร้านนี้ชื่อว่าฮันวานอาลีค่ะ จะมีฮันวานให้เลือกหลากหลายรสชาติเลย ที่ชอบที่สุดจะเป็นรสฟิตาชิโอและรสดั้งเดิมค่ะ รสชาติของฮันวา ตัวเนื้อขนมมันจะนุ่มๆละมุนละมุนค่ะ พอเราทานเข้าไปนะคะ จะมีความหอมของฟิตาชิโอค่ะ พอทานคู่กับไอศครีมนะคะ